อืม
ผมผมมองว่าเขาอะจริงๆเด็กๆทุกคนที่มาอยู่กับผมหรือว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นเด็กที่มีศักยภาพ แต่เด็กที่อยู่กับผมเนี่ยเขาแค่ใช้ศักยภาพในทางที่ผิดเท่านั้นเองสังคมเลยไม่ยอมรับเขาก็เลยต้องถูกเข้ามากล่อมเกลาขัดเกลาแล้วก็แนะนำชี้ทางให้มันถูกต้อง แล้วก็เด็กมักจะดื่มเหล้าและสูบบุหรี่เร็วขึ้น ในอายุที่น้อยลง สักสิบขวบสิบเอ็ดขวบก็เริ่มละอยากลองละอยากใช้ละ มันหาทางออกโดยใช้วิธีการเริ่มต้นก็สุรา หลังจากนั้นก็นำมาด้วยยาเสพติดเพราะว่าต้องการที่จะไม่รับรู้ให้หายเครียดให้หมดทุกข์ การเมาเนี่ยหมดทุกข์เนาะ เด็กบอกว่าเวลามันเมามันไม่ต้องคิดอะไรดีพี่
แต่ว่าถ้าเรามองกันจริงๆเนี่ยถ้าน้องๆได้มองวิธีที่พี่พี่เอิร์ธนำเสนอเนี่ย จะรู้ว่าปัญหายาเสพติดเนี่ย มันเป็นแค่ปัญหากลางทางอ่ะ มันมีปัญหาต้นทางอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราว่า เราสามารถที่ทำให้ยาเสพติดหมดไปคนไม่เสพยาเสพติดแล้วเนี่ย แต่ว่ากระบวนการสาเหตุจากต้นทางอย่างพี่เอิร์ธว่าหก หกปัจจัยเนี่ยมันไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ย ผมก็คิดว่าเด็กและเยาวชนก็ยังอยู่ในวังวนเดิมอ่ะ
เอ่อม็อบจะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่
สวัสดีครับ ชื่อม็อบครับอายุ ยี่สิบสาม ปีครับ ปัจจุบันเป็นแกนนำเยาวชนครับ อยู่ชุมชนวัดอัมพวา ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครครับ มันมันเลยเป็นเป็น สิ่งหนึ่งที่น่ากลัวต่อเด็กในชุมชนนั้นมาก เรื่องของการเข้าถึงยาเสพติด แล้วก็มันก็เลยทำให้เกิดกิจกรรมหนึ่งขึ้นก็คือกลุ่มสิงโตเด็ก ซึ่งเป็นเครื่องมือหลักเลยของชุมชนในการ ทำกิจกรรมกับกลุ่มเด็กเยาวชนณเวลานั้น เราใช้ชื่อว่าการปรับเปลี่ยนพื้นที่เสี่ยงให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ วิธีการที่เราใช้ก็คือเราพาเด็กเยาวชนครับ เรียนรู้ชุมชนตัวเอง เรียนรู้ว่าในชุมชนอ่ะเรามีอะไรดี มีของดีอะไร มีอะไรที่เป็นแบบปัจจัยเสี่ยงบ้าง แล้วเราก็พาเด็กๆนั่นแหละทำเรื่องของการพัฒนาชุมชนของตนเอง
สังคมไทยเนี่ยมันมีรากเหง้าของการสอนบางเรื่องที่มันมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า discrimination คือเอาเปรียบกีดกันไม่สร้างโอกาสตลอดเวลาใช่ไหมครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรครับเช่นบอกว่า เราไม่ค่อยสอนเรื่องของการช่วยคนแปลกหน้าเท่าไหร่นะ เราไม่ค่อยสนใจสอนในเรื่องความรับผิดชอบต่อต่อคนอื่นนะ แต่แต่แต่ว่าเราจะสอนกันเรื่องว่าอย่าอย่าอย่าไปไว้ใจคนแปลกหน้าต้องระวังต้องใช่ไหมครับอันนี้คือเรื่องที่มันถูกถูกทำมา